มาประจำที่ก่อน วันนี้อย่าเอาสักแสนพอละ ตั้งใจเอาแสนเดียวนะ วันนี้ขายโรตีนะ วันนี้ยังไงก็ได้เงินแสนกลับบ้านอะ
โอ้ โรตีมีขายเหรอครับ
อ้าว ผมขายโรตีนี่ครับ
เอาโรตีสองอันครับ
เอากี่อัน
สอง
ใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่
ฮะ
ธรรมดา ป้อก๊าโรตีห่าหยังบ่า นวดแป้งเอาศอกเอานวด โอ้ หาว่าบ่ได้ฮากเลียดละ
เอาสองอัน
เจ้า
นี่ลงทอดก่อน ใส่ไข่ น้ำตาลใส่ไหม
หาว่ามันบ่ใจ้โรตีแล้วบ่า โรตีห่าหยังเป๋นก้อน ก็ต้องเป๋นแผ่นก้า
อ๋อ อันนี้สูตรทางร้านครับ
เออ มันบ่ใจ้ป้อก๊าโรตีละ
มา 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 สั่งผมแล้วต้องรับสินค้าของผมนะครับ มา นมใส่ไหม หรือว่าจะกินไปเลย นมนี่จะกินใส่ปากไปเลยไหม เอาใส่ปากไปเลยไหม
บ่ใส่ ป้อก๊า คุย
เอา ไม่ ถ้านมนี่ ถ้าจะเพิ่มความหวานใส่ปากไปเลย
บ่ใส่
80 บาท 80 บาท 80 บาท
โรตีอย่างเงี้ย ห้ามมากิ๋น 80 บาท โรตีห่าหยังเป๋นก้อน
คุณสั่งผมแล้ว
แล้วโรตีอะ ป้อก๊าป๋อมก็บ่า ฮะ โรตี
คุณสั่งผม
มันเป๋นแผ่น อันนี้มันเป๋นก้อน ก้อน โรตีห่าหยังป้อก๊า ไป ป้อก๊าอย่างนี้มันบ่ใจ้ป้อก๊าละ โรตีเป๋นก้อน
กิ๋น ลุงต้องกิ๋นเลย
สุกก็มาสุก ไป เอา ป้อก๊าป๋อมก็บ่า ฮะ เฮ้ย